สุนิสาไปแล้วไง
กิ่งใส่หน้า
พิยดามาแล้วไงแล้วกระโดดไหมกระโดดใส่เข้ามาพยายามที่จะฝืนยื้อฮิวแต่มันฮิวไม่ได้แล้วไคโตะกดไป2 2แล้วใจไดกดอีก1เก็บทางด้านพิชูนี้มาแต่มันชิวมีทางด้านไคโตะที่อ้อมหลังแล้วมีใครเห็นหรือไม่มีใครเห็นหรือไม่แล้วกระโดดใส่ทางด้านดีบูไปหายเกลี้ยงเลยครับตรงนี้
นั่นไง โอ้โห
อ้อมบนอ้อมไปลึกด้วยครับมาร์กี้เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มุดแล้วมุดแล้วโอ้แล้วพุ่มนั้นหมูหวานเอาไงโดนใส่ไป1ชุดลำ1
เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นนะ เอาเอ้ย
2 3แล้วได้หมูหวานไปเอสวายบอกแรกถวายอะไรกันตรงนี้เออร์ซิต้าเข้ามาต่อครับแต่ด้านหน้าครับคิวคิวโดน damage ไปกดแข็งเข้ามาเอสวายยังรอดอยู่เอาบีเจ็บเหมือนกันแต่ด้านในมาร์กี้ไปรับให้แล้วมีรวบหนึ่งแล้วมาร์กี้โดนเก็บไปทอร์นาโดลงมาจากใบร่าเหมือนกันคิวคิวโดนเก็บด้วยเอาพีดีบูมนั่นจะไปไหนพี่เจ้าบอกอย่ามายุ่งกับแครี่ของฉันแกไม่มีสิทธิ์
ดีบูมดีบูม
ตายไปแล้วแล้วดีบูมันก็ไม่รอดเช่นเดียวกันน้องแบงค์ตามมาเสริมตรงนี้ทางฝั่งพิจูยังเอาชีวิตรอดไปได้จากการดูดเรื่องของตัวเองแลกกันมาเป็น2-1ทางฝั่งของน้องแบงค์มาแต่หมู่วันก็ไม่รอดเช่นเดียวกันเพราะตีหมดไปแล้วมาร์กี้ยืนจดจ้องมาแต่ว่ากดตัวแข็งได้ทันแล้วตัวของ
น้องแบงค์กิฟฟี่ อุ้ย
SRY ตามมาเก็บจับคนช้าหนึ่งนายมาร์กี้เข้ามาแบบจั่วลมแต่มันคิวไปจากทางฝั่งของน้องแบงค์ มาริอุสไปแล้วแล้วแต่ดีบู
โอ้ยตายครับ
ม
อ้าวคิมเซนเซสอง้สแต็กติดครับ
โอ ตั้งฐานปล่อยจรวดแล้วคิมเซตรงนี้ยืนเดินไหลเข้ามายิงต่อและสบายตายด้านหน้าแข็งมาแข็งกลับไม่โกงน้องแบงค์ตามลงมาแล้วคิมตรงนี้โชว์ความพลิ้วไหว
ไหล โอ้คิม โอ้โหคิม
อาจจะจับมาเล่นตรงนี้แล้วผลักเข้ามาหมูหวานบอกผลักเข้ามาให้เอาบูแต่ว่าเต่าแซดบอกเอาบูไม่ได้เจอเอามอนพีเอาแทนเอามอนพีหมุนอย่างเดียวทุบอย่างเดียวแล้วกระโดดหนีด้วยใครจะมาหูผมไว้พี่ซ่ามันไม่ไหวหรอกตามเข้าไปเล่นตรงนี้ต่อแล้วผลักกลับมาเพื่อนหรือเปล่าใจแล้วเมเซอร์เข้าไปแล้วคาตากิซึมลงมาตรงนี้ลิกกี้มันจะตายแล้วลิกกี้ตายไปก่อนเหลือเต่าแซดก็หายไปด้วยครับเทรดตัวทางด้านมูหวานไปแต่ว่าจะเทรดเอามอนพีด้วยไหมตรงนี้แยกกันออกมาแล้วบอกใครตัวใครตัวมันแล้วเก็บทางด้านหมูพีได้เพราะกระโดดกลับมารวมร่างกันต่อแล้วเก็บทางด้านของหมูพีอีกรอบหนึ่งครับ
เหนียว เหนียว โอ้พี่ เอ้ย นี่ไง โอ้แล้วจัดไปสี่ในขณะที่ออฟซีนมีตัวของบาสคุงโดนไปด้วยครับ
โอ้โห กาเบียว
ผิดพุ่มผิดพุ่ม
ตายนะตายนะตายนะแล้วมันพีเปิดทางด้านฟอเรสซองมาตรงนี้แล้วช่วยกันเก็บกับทางด้านอาญาเต่าเอ็กเอาเป็นเอสไปเลยครับ
โอ้
โอ
แล้วหุบสอง้แล้วจับมาได้ตัวของท่านของซิปครับตรงนี้ไปเดินตัดคิมเซโดนจับมาแล้วอันติทิ้งเอาไว้ก่อนอยู่ด้านในทางฝั่งพิจูอยู่ใต้ป้อมมาแต่ว่าเอาตัวรอดออกมายังได้อยู่ฟิกมาแล้วโดนเปล่าดีบูมโดนลูกหลง
ย อุ้ย โอ้โหมากี้
โอ้ยืนเป็นไทยมุงแล้วมาร์กี้เขาจัดมาตรงนี้ครับ
โดนมาเต็มๆแต่ว่าเป็นตีน้อยครับไปยิงเก็บเต่าได้แต่ตัวเองหลุดตำแหน่งไปนั่นก็โดนเก็บไปเหมือนกันครับสำหรับตีน้อยโอ้แล้วลิกกี้ครับก็โดนเฟิร์สวันกันไปขย้ำครับในขณะที่ไปเก็บชัตดาวน์ตรงนี้แล้วดิวเลือดน้อยเจอบาสคุงเอาแปรงสีฟันตีหน้าแตกไปอีกหนึ่งคนนะ
อ้าว กระโดดมาฟาดเลย
โอ้โหแล้วดูครับไปต่อที่เฟิร์สวันกดดีเซเลคชั่นครับมีชุบชีวิตแต่โดนรุมสามแบบนี้ก็ไม่รอดครับและบาสคุงนี่อยากจะให้ทุกคนฟันสะอาดชะตาขาดดับอนาถเพราะบาสคุง
<laughs> มาอีกแล้ว
ไปเลยเคเซเคเซอะไรวะหน้าอะไรวะหน้าโอ้ยวัยรุ่นก็มีภารกิจวัยรุ่นก็มีภารกิจครับก็ไป
เขาต้อง flicker ข้ามกำแพงแล้วไปวางบ่อแล้วที่บ้าน
เอา ครับเบสเลสเบสเลส
เล็กๆตีบ้าน
ตีบ้านอย่างเดียวก็ตีก่อนแล้วประเด็นคือไวกว่า
ใครตีไวกว่าเอาตีกันอยู่
เข้าไปเข้าไปเรียบร้อยแต้มแรกครับเอาทำภารกิจสำเร็จ
โอ้ฝ่ายกำลังจะตายหายไปครึ่งหลอดแล้วเหลือประมาณ10,000ครับใครจะได้ไปแล้วเป็นแฮปปี้ครับที่ได้กอตเลเยอร์แต่ว่ามาร์กี้ดันขวาฟรีครับ
เฮ้ย
ตัวของบุรีรัมย์กลับทันกันไหมน่า
โอ้ไฟโลนะโอ้ไฟโลนะ
มาโอปาเหลือน้อยครับและมาร์กี้ตีบ้าน
แตกนะ
ตีบ้านมีโอกาสแตกเยอะมากครับและมาร์กี้พยายามจะทำ damage
เคลียร์ทันไหม
ตั้งและเคลียร์ไม่ทันมาร์กี้พาชัยชนะให้กับเบคอนไทม์ไปจนได้
นี่เดินจำอ้าวมาเดินนิ่งๆเดินนิ่งๆพยายามจะจังหวะสวนแต่ว่าตายอยู่ดีครับ
ด้านหลังครับ
จะไปโหนจากฝั่งคิวคิวได้คิวคิวมาด้วยเหมือนกันยังยิงฟรีตรงนี้จากฝั่งของดิฟ็อกเซนอยู่เอสวายเข้ามาอยู่ในมุมนี้ทางฝั่งเอทีซีแล้วเคาะฟรีมาแต่ว่าทางฝั่งของน้องแบงค์หม่งเข้ามาเต็มๆเลยแล้วไล่ยิงมาไล่ตบไล่ตีตรงนี้มีก่อเกิดมาอยู่ทางฝั่งของดีบูมไม่มีก่อเกิดแล้วนะครับเอทีซีเอาตัวรอดไปได้ไอ้วัดโปกดตัวแข็งมาแล้วพี่จูโดนเรียกว่าไล่ล่าอยู่เหลือแค่น้องแบงค์คนเดียวเท่านั้นเองอีเรสโหนมา
แบงค์เอาให้หรือเปล่า
ซ้ายขวา ไม่ออกจากพุ่มลำโมงใส่ตรงนี้มีตัวของร็อกคิวอยู่แต่มันไม่รอดอยู่ดี
แบงค์เอาให้
ให้
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆและกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย